สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ มื้อนี้มาปล่อยว่าวอยู่แล้วครับ ลมกับบ่มีครับ โอ้ยลมจะแม่นคอยครับ บ่ได้ปล่อยว่าวหลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้สิมาลองเบิ่ง มันมาเป็นบาทเป็นบาทครับลม สิมาลองเบิ่งกับลูกชาย ขึ้นหรือบ่ขึ้นจั่งใดไปเบิ่งกันครับ นี่ครับเสือกสาวกองไว้มาลองมื้อก่อนหันก็บ่ขึ้นครับ มื้อนี้มาลองอีกครับ พาไปเบิ่งกันครับจักสิเป็นจั่งใด ครับ ฮอดหม้องปล่อยแล้วครับสนูบ่ได้ใส่เด้อครับใส่แต่หัวครับมื้อนี้ มันใส่ก็ จักสิขึ้นบ่ขึ้นว่าวก็ได้ มากับลูกชายคือเก่าครับลูกชายอยากป้อมปล่อยแห้ง มาปล่อยหน้าพ่อว่าซั่น แต่ว่าลมบ่มีครับปลายไม้ฮอดบ่ติงเลยครับ มาคุมปล่อยสองสามมื้อแล้วก็บ่ขึ้นครับมื้อนี้ก็เลยมาลองอีก หามาเบิ่งกันครับสิเป็นจั่งใด
คือทั่วนะ
ครับ โอ้ยถาลมก็บ่ทันมาจักเทื่อครับ นี่ครับ ลมก็บ่มาให้จักเทื่อจักยามใดสิมา บ่ทันได้ซัดพอเทื่ออยู่ครับ เดี๋ยวถาลมบาดใหญ่ๆมาก่อนครับบ่เทื่อมันขึ้นให้ นะครับ ลองเบิ่งบาดแรกลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด
ขึ้นละ
ขึ้นบ่
ขึ้น
ขึ้นบ่น้อ
ขึ้น
บ่ขึ้น เป็นไหนน้อ ได้ขึ้นบ่
ขึ้น
โอ้ยบ่ขึ้นดอกลูก
มันก็ขึ้นอยู่นะ
แซวอยู่ครับแซวอยู่ แซวอวยหาลมอยู่ครับ
มันแซวหาเรามันบัดจะโต
นี่ ครับ ว่าวงอกแงกงอกแงกอยู่ครับ มาหอดหมองผูกแล้วครับ เดี๋ยวสิลองใส่เสือกอีกเบิ่งครับ ว่าสิอยู่บ่ แต่ว่าก็ขึ้นให้อยู่ครับโยนบาทเดียวครับ นี่เสือกมัน ของก็ไผ่อยู่ครับ เสือกของก็ไผ่อยู่ เดี๋ยวปลดลองเบิ่งบ่เทื่อมันอยู่
เขาเยอะได้ก่อน
เลย ไป คุณครับว่าฮะ ครับพอก็มาหอดหมองผูกแล้วครับ กกหมักเมาหมองเก้าห้อยนะครับ เฮ้ยแลนมาเมื่อย นี่ครับ พุ่นครับวาว ขึ้นให้อยู่ครับ เห็นบ่ครับดำดำพูน ครับ แต่ว่าลมเบาแห้งครับ งอกแงกงอกแงกอยู่ครับ โอเค เดี๋ยว เฮามาเบิ่งตอนเช้า สิเป็นจั่งใดสิอยู่สอดแจ้งบ่ โอเคครับ คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ